แนะนำบทอันนะบะบทอันนะบะเป็นบทมักกิยาะมี40องค์การที่ถูกขนานนามว่าบทอันนะบะก็เพราะในบทนี้มีข่าวสำคัญเกี่ยวกับวันกิยมะการฟื้นคืนชีพและการชุมนุมแกนหลักของบทกล่าวยืนยันถึงหลักการศรัทธาแห่งการฟื้นคืนชีพซึ่งพวกมุชริกรีนปฏิเสธในเรื่องนี้อยู่ตลอดมา บทนี้ได้เริ่มโดยการบอกกล่าวเกี่ยวกับเรื่องวันกียรมะการฟื้นคืนชีพและการตอบแทนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ส่วนใหญ่ของพวกกุฟฟาตมักกะได้คุ่นคิดและกล่าวขวัญอยู่เสมอจนกระทั่งได้กลายเป็นปัญหาหลักที่มีทั้งผู้เชื่อถือและผู้ปฏิเสธต่อมาบทได้นำข้อพิสูจน์และหลักฐานมายืนยันถึงเดชานุภาพของพระเจ้าแห่งสากลโลก เพราะผู้ที่สามารถในการสร,าสร้างสิ่งที่แปลกประหลาดและมหาศจรรย่อมไม่หมดความสามารถที่จะบังเกิดมนุษย์ขึ้นมาใหม่หลังจากได้ตายไปแล้วและบทนี้ได้กล่าวถึงการฟื้นคืนชีพและได้กำหนดเวลาของมันคือวันแห่งการชี้ขาดตัดสินระหว่างพวงบ่าวที่อลอดจะทรงรวบรวมชนรุ่นก่อนๆและรุ่นหลังเพื่อการชำระสอบสวนหลังจากนั้นบทนี้ได้กล่าวถึงนรกยานนำ ซึ่งอลัลลอฮ์ทรงเตรียมไว้สําหรับพวกปฏิเสธศรัทธาและการลงโทษที่น่าอัปยศในรูปแบบและชนิดต่างๆหลังจากนั้นบทนี้ได้กล่าวถึงพวกปฏิเสธศรัทธาบทได้กล่าวถึงบรรดามุหมินผู้ศรัทธาและสิ่งที่อลัลลอฮ์ทรงจัดเตรียมไว้ให้แก่พวกเขาซึ่งความสุขสําราญหลายรูปแบบทั้งนี้ตามํำนวนของอัลกุรอานที่รวมไว้ระหว่างการชักชวนให้ทําความดีและการขู่สำทับให้ละเว้นความชั่ว บทนี้ได้จบลงด้วยการกล่าวถึงความหวาดกลัวของวันเกียรมาโดยผู้ปฏิเสธศรัทธาวังที่จะให้ตัวของเขากลายเป็นฝุ่นเพื่อที่จะม่ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาและจะไม่ถูกสอบสวนบิิิิสมมมลลาาาาหรรรรีด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมออัมมายะท์สอลู พวกเขาต่างถามกันถึงเรื่องอะไรถามถึงข่าวอันสำคัญยิ่งซึ่งเป็นข่าวที่พวกเขาขัดแย้งกันอยู่ปม่าเลยพวกเขาจะได้รู้แล้วก็เปล่าเลยพวกเขาจะได้รู้ เราไม่ได้ทำให้แผ่นดินเป็นพื้นราบดอกหรือและไม่ได้เทือกเขาเป็นหลักตรึงไว้ดอกหรือแล้วเราได้บังเกิดพวกเจ้าเป็นคู่ครองกัน และเราได้ทำให้การนอนของพวกเจ้าเป็นการพักผ่อนและเราได้ทำให้กลางคืนเป็นเครื่องปกปิดร่างกายและเราได้ทำให้กลางวันเป็นที่แสวงหาเครื่องอยยให้กานออพวกเจ้าเป่าด้งคดางกด้งที่แสวงหาร่ง และเราได้สร้างไว้เหนือพวกเจ้าสิ่งที่แข็งแรงทั้ง7ชั้นฟ้าและเราได้ทำให้มีดวงประทีปหนึ่งที่มีแสงสว่างจ้า และเราได้เห็นน้ำหลั่งลงมาอย่างมากมายจากก้อนเมฆเพื่อว่าเราจะได้มเมล็ดและพืชพันธุ์งอกเงยขึ้นด้วยน้ำนั้นและบรรดาเรือกสวนอนนนันหนาแน่นแท้จริงวันแห่งการตัดสินนั้นเป็นเวลาที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ي ي ت ت วันที่สังจะถูกเป่าและพวกเจ้าก็จะมากันเป็นหมู่มและชั้นฟ้าจะถูกเปิดออกแล้วก็จะมีประตูหลายบาทและเทือกเขาจะถูกให้เคลื่อนออกไป

พวกเขาจะพำนักอยู่ในนั้นเป็นเวลานานพวกเขาจะไม่ได้ลิ้มรสความเย็นและเครื่องดื่มใดๆในนรกนั้นนอกจากน้ำเดือดและน้ำเลือดน้ำหนองเท่านั้น ทั้งนี้เป็นการตอบแทนอย่างคู่ควรเพราะพวกเขาไม่ได้หวังว่าจะมีการชำระสอบสวนเพราะพวกเขาปฏิเสธสัญญาณต่างๆของเราอย่างสิ้นเชิง วและทุกๆสิ่งนั้นเราได้จารึกมันไว้อย่างครบถ้วนในบันทึกดังนั้นพวกเจ้าจงดิ้มรถการลงโทษเถิดเราจะไม่เพิ่มอันใดแก่พวกเจ้านอกจากการทรมานเท่านั้น แท้ أ ا ا ا จริงสำหรับบรรดาผู้ยำเกรงนั้นจะได้รับชัยชนะเรือกสวนอันหลากหลายและองุ่นและบรรดาหญิงวัยรุ่นที่มีอาอยุรุ่นราวคราวเดียวกันและแก้วที่มีเครื่องดื่มเต็มเปี่ยม บบบในสวนสวรรค์น,นั้นพวกเขาจะไม่ได้ยินคำพูดที่ไร้สาระและกล่าวเ็ดทั้งนี้เป็นการตอบแทนจากพระผู้พิบาลของเจ้าเป็นการประทานอย่างเพียงพอ รับบิสสมาวาติวัลอฎดิวะมาบัยนะฮุมัรเราะห์มานลายัมลิกูนมินฮุคิฏาบานพระผู้อิบานแห่งบรรดาชั้นฟ้าและผ่นดินและสิ่งที่อยู่ระหว่างทั้งสองคือพระผู้ทรงกรุณาพวกเขาไม่มีอำนาจที่จะกล่าวคำพูดใดๆต่อพระองค์ยะมยกููวัลมลาอิกะุศฟา الرحمن ال วันซึ่งยิบรออินและมาไลากะจะยืนเป็นแถวพวกเขาจะไม่พูดนอกจากผู้ที่พระผู้ทรงกรุณาทรงอนุญ,ญาตให้แก่เขาและจะพูดแต่สิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น น, آ ا. นั่นคือวันแห่งความจริงดังนั้นผู้ใดประสงค์คอยเขายึดทางกลับไปสู่พระผู้อภิบาลของเขาเถอะอินนั้ลดรนาคุมอาดาบันกอลีบะยูมยู แท,ดดดท,ท้รทจริง ALK เราได้เตือนพวกเจ้าแล้วถึงการลงโทษอันกล้าวันที่มนุษย์จะมองไปยังสิ่งที่มือทั้งสองของเขาได้ประกอบเอาไว้และผู้ปฏิเสธศรัทธาจะกล่าวว่าโอ้ถ้าฉันเป็นดินเสียก็จะดี